อาจารย์ไม่มีของอะแล้วอาจารย์จะให้เขาทำไม
ก็หาลูกค้าไงเพราะว่าตอนนี้อาจารย์จะ
อ่ะแล้วอาจารย์ได้อะไรอาจารย์ได้อะไรอาจารย์ได้อะไรถามก่อนอาจารย์ได้อะไร
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไงก็อาจารย์คิดเขา500ไงคะ ถ้าได้ลูกค้าอาจารย์ก็คิดเขา500อาจารย์ก็ได้6,000ไงแต่ก็ค่าน้ำมันไปส่งอะไรอะไรก็แถมเขาบ้างอะไรบ้าง
อ้าว จะอาจารย์อย่าลืมนะ
พี่หมาเหลือสัก4,000ก็ยังดีอย่างเงี้ยจ้ะ
อาจารย์อย่าลืมนะถ้าอาจารย์ส่งอาใหญ่ส่งไปให้อาจารย์โอเค แล้วค่าส่งอีก
อาจารย์ส่งให้ไงอาจารย์ก็คืนค่าส่งไปก็ว่าจะขอสักครั้งหนึ่งที่หลังก็จะยิงตรงด็อกเตอร์แล้วทีหลังก็ให้เขาซื้อเงินสดไอ้คลิปรู้ก็ด่าอีกแม่เนี่ยไปเครดิตทำไมก็เราก็อยากได้ลูกค้าไง
ใช่ กิฟมา
เขาสั่งมาตั้งนานแล้วทีนี้ เราอะรอเงินก็ไม่ได้เงินทีนี้เขาต้องบำรุงทุเรียนแล้วไงเขาก็ถามอาจารย์ตกลงมันได้ของหรือยัง เราก็จะบอกว่า ไม่มีตังค์สั่งจะไปพูดได้ไงก็เลยเฉยๆเลยจะบอกน้องเอาที่อื่นไปก่อนก็เสียดายลูกค้า
ไม่อาจารย์ ใหญ่อะไม่มีปัญหาแล้วกิฟเคยบอกแล้ว กิฟก็เตือนแล้วว่าแม่ไม่ค่อย
ไม่ตรง
ถูกต้องแล้วอย่างหนึ่งนะกิฟเขารับผิดชอบให้ใหญ่แล้วแล้วมันจะมาซ้ำซากอีกมันจะไม่ใช่นะอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่ไม่อยากให้นะใหญ่อะนะยินดีนะช่วยคนประเภทเนี้ยแต่ว่าสัจจะอะ
อาจารย์คุณใหญ่ก็ขอสักครั้งเดียวไม่ขอกันอีกเอาให้พี่ได้ผ่านเคสนี้
อ้าวแล้วขอครั้งเดียวไม่ขอฟังนะอาจารย์อันนี้พูด
แล้ววันที่
ด่ากันก่อนใหญ่ให้ได้แต่ถ้าผิดมาใหญ่ก็ต้องบอกกิฟอีกแล้วอาจารย์
ตรง ไม่ให้ผิดไม่ต้องไปเบียดเป็นเรื่องรับรองพี่โอนให้วันที่2ค่ะ ไม่ผิดค่ะ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจแน่ใจค่ะแน่ใจค่ะพี่จะทะเลาะกับลูกทำไมอ่ะนี่บอกตรงๆว่าพี่เอาเล่าให้ฟังพี่ก็มีปัญหากับสหกรณ์สโลกิฟก็ต้องใช้ให้พี่อีก150,000นี่คือคุณใหญ่คือครอบครัว
เนี่ยอาจารย์นะทำลูกเดือดร้อนมันไม่ถูกอะอะไรที่มันไม่ถูกสักอย่างหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกคุณใหญ่มันเขาไม่มีใครอยากทำหรอกคุณใหญ่มันมีเหตุผลของมัน
อาจารย์เหตุผลน่ะมันมีของมันใช่แต่ขอร้องเลย
แต่ว่าเราผิดเรายอมรับว่าผิดไงคุณใหญ่พี่ก็ยอมรับกับลูกพี่ก็สงสารลูกใครจะอยากทำลูกเดือดร้อนใครจะอยากทำไม่ดีแต่พอพลาดก็หยุดแล้วไงก็หยุดไปแล้วไงแต่เรื่องมันยังเคลียร์ไม่จบไงคะคุณใหญ่ แต่คลิปเขาก็
แล้วอาจารย์เอาเยอะไหมอาจารย์เอาเยอะไหมถามก่อน
อาจารย์ไม่เอาไม่เยอะอาจารย์เอาแค่6,000 บาทไงสองล้านก็คือสี ทำที่ส่งเงินได้ไงสีเขียว12ก็คือลังหนึ่งสีฟ้า6สาหร่าย6เงิน6,000
อ่า
บาทอาจารย์จะโอนให้คุณใหญ่วันที่2ค่ะไม่ผิดไม่ขอร้องไม่ค่าเชื่อ
ที่ 2 สิงหา65นะอาจารย์
ได้ค่ะวันอังคารจ้ะ
อ่ะ
วันอังคาร
เอาที่อยู่ส่งมา
ส่งให้บ้านพี่นี่แหละค่ะเดี๋ยวพี่จะไปให้ลูกค้า
ไม่มี ที่อยู่
แล้วพี่ส่งให้
อาจารย์ส่งมาอ่ะโอเค
ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ในไลน์คุณใหญ่ส่งคุณใหญ่ขอโทษนะคุณใหญ่ส่งวันนี้ทันไหม
เดี๋ยวจะพยายามให้เพราะว่ามาทำงานอ่ะโอเค
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ในไลน์นะ
อันนี้คือสัจจะนะอาจารย์อันนี้คือสัจจะอันนี้คือสัจจะอ่ะโอเคตามนั้นอ่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
6,000 บาท ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ